อ่ะสวัสดีครับท่านกำนันครับ
ครับ
สวัสดีครับทนายเดชาครับทนายเดชาครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กิติวิทยานันท์ครับ
ทำเนี่ย
ทนายประชาชนทนาย ทนายทนายคลายทุกข์ ก็เป็นเจ้าของเพจทั้งสองเพจทั้งทนายประชาชนและทนายคลายทุกข์ ทนายเดชานะครับ เอ่อท่านกำนัน
ครับ
มีเรื่องอะไรมาร้องเรียนครับ
แม็กไป
ตะยุนใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่ที่ที่เขียนมาในในเพจผมเนาะตะยุน
ครับที่ยุนครับ
ตะยุนนี่เป็น เป็นลูกบ้านของท่านกำนันเนาะ
ครับ
เป็นลูกบ้านของท่านกำนันก็ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์กลางคืนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ลั่นใช่ไหม
ลั่นเลยครับ
ก็ เดือดร้อน
ครับเดือดร้อน
ลูกบ้านก็มาแจ้งท่านกำนันก็ลำบาก
ครับ
ก็ตอนตอนตอนได้ท่านกำนันก็ไปไปคุยกับตายุนแล้วใช่ไหม
คุยแล้วครับ
ตายุนว่าไงฮะไม่ยอม
ไม่ยอม
บอกว่าตัวเองไม่ผิดสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ได้ได้
ได้
ไม่เกินหกทุ่ม
ไม่เป็นสองทุ่ม
ท่านกำนันรู้สึกไงกับกับท่าน ตายุนครับตายุน
ไม่มีแรงจะพูด
ไม่ได้จะพูดก็ไปคุยกันแล้วก็
ครับ
ตายุนแบบไม่เชื่อฟังอีกเนาะ
ไม่เชื่อฟังครับ
ทั้งที่นะครับเราเป็นกำนัน
ครับ
นะครับเป็นกำนัน เราใช้กฎบ้านไม่ได้เราก็ใช้กฎหมายไป
ครับใช้กฎบ้านไม่ได้ใช้กฎหมายครับ
เออเมื่อใช้กฎบ้านไม่ได้ก็ใช้กฎหมาย
ครับ
ท่านท่านทนายเดชา ตะยุนน่ะขี่มอไซค์กลางคืนเสียงดัง ท่านกำนันมาแจ้งอ่ะเอ่อพอพอจะ เข้าเข้าข่ายผิดกฎหมายไหมครับ อ๋อผิดผิด เพราะว่ารบกวนเนาะ อืม ก็ถึงมา
พูดพูดมาก
เวลาวิกาลด้วยกลางคืนนะท่านท่านทนายเดชา มันมันจะพอที่จะพูดคุยกันได้ไหม ไม่ได้ เมื่อมากฎบ้านมันใช้ไม่ได้ท่านท่านทนายก็ ฟ้องเลยเนาะ ฟ้องเลยไหม หรือให้มาไกลเกลี่ย
ไม่
ไม่ไม่ไม่ เอ่อท่านกำนันจะเรียกตายุนมาไกลเกลี่ยไหม คงไม่เนาะ
ครับ
กฎบ้านมันใช้ไม่ได้ก็ใช้กฎหมาย
ครับ ก็
ก็
ก็ต้องดำเนินการ
ดำเนินคดีเลยอ่า
ครับดำเนินคดีกับตำรวจเลยครับ
ครับก็ฝากท่านฝากท่านทนายเดชานะ นะครับก็ ท่านทนายเดชาพอจะให้ความรู้กฎหมายหน่อยได้ไหม ได้ได้อ๋อ
แนะนำกำนันหน่อย
แนะนำแนะนำกำนันหน่อยมาตราไหนยังไง อ่ะเปิดหนังสือกฎหมายแนะนำท่านกำนันหน่อยสิว่าอ่ะทนาย
ทนายเงียบกริบเลย ท่านทนายไม่พูดสักคำเลยทนายเนี่ย
เปิด เปิดหนังสือกฎหมาย อ๋อมาตรา เอ เหรอท่านกำนัน บุคคลใดที่ขี่รถจักรยานยนต์ยามวิกาล จะต้องดำเนินคดี
ครับ
ติดคุก หกเดือนปรับ ห้าพัน บาทแต่ยุนสวยแล้วแต่ยุนแต่ยุนโดนแน่เลยแต่ยุน
ครับ ตีนโดนแน่
เอ้ยปรับ ห้าพัน บาทติดคุกสามเดือน
ครับ
อ่ะมาตรานี้
ผู้ใหญ่กำนันไม่ยอม กำนันไม่ยอมสามเดือน
ทนายจัดการกับตายุนนะ โอเคนะ เพื่อความสงบสุขของบ้านหนองยาง ต้องจัดการกับตายุน นะครับดำเนินคดี เพราะว่าตายุนผิด มาตรา เอ
ผมขอห้าเดือนเลยครับ
ฐาน ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ยามวิกาลเสียงดังรบกวนชาวบ้าน ฝากท่านทนายเดชา ดำเนินคดีกับตายุนด้วยนะครับ พอใจหรือยังครับท่านกำนันโอเค